เอาแม่เรียกให้พ่อครับ ลูกเรียกเนี่ยไม่เอาเสียงดังเขารำคาญนะลูกไม่น่ารัก เออ เออ เอาไม้มาสิไม้มาสิตีก้นเด็กสิ เด็กพูดไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลย จะรักดีไหมเนี่ย พ่อครับเด็กพูดไม่รู้เรื่องแล้วครับ เออ พ่อไปธุระเดี๋ยวก็มาลูก คิดถึงเหรอลูกเหรอ คิดถึง น้องนั่งลงสิน้องนั่งลงก่อนถ้าคิดถึงก็นั่งลง นั่ง เออไม่ร้องคนเก่ง โตเป็นหนุ่มแล้วครับนั่งลงครับลูกนั่ง นั่งลง พูดบ่อยนั่งคอยเออไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวพ่อแม่เรียกให้พ่อจ๋า เออลูกคอยพ่อจ๋านะ พ่อจ๋าไปธุระเหรอ ไปธุระมา เออไปธุระก็เรียกมาลูกฉันคอยเนี่ยเออไม่ต้องไหว้เดี๋ยวพ่อก็มาเนี่ย ไข่ตุ๋นไม่ต้องไหว้ลูก พอแล้วพอแล้วครับ